นะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับความดันนะครับวันนี้อยู่ที่เรื่องความดันในภาชนะนะครับการเชื่อมต่อด้วยหมุดย้ำและการเชื่อมการเชื่อมนะครับ นะครับบทที่สองเนาะของวิชาความ ความแข็งแรงของวัสดุนะครับนะครับ เมมผมจะเต็มนะครับเอาทีละตอนนะครับเอาทีละตอนก่อนนะรูปทรงกระบอกนะครับ บางนะครับอยู่ภายใต้ความดันภายในนะครับ นะครับความเค้นที่เกิดขึ้นนะครับมีความเค้นที่เกิดขึ้นที่ผนังของ ทรงกระบอกนะครับ นะครับมีอยู่ทั้งหมดสองแนวนะครับก็คือ ความเค้นที่เกิดขึ้น นะครับของเส้นรอบวงนะครับ รอบๆวงท่อนะครับทรงกระบอกนะครับ นะครับแล้วก็ ความเค้นที่เกิดขึ้นในแนวยาวก็คือด้านผนังแนวยาวนะครับ นะครับมาดูตัวแรกก่อนนะครับความเค้นที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับ นะครับในแนวเส้นรอบวงนะครับเส้นรอบวงนะครับ แรงนะครับก็ฟอร์สเหมือนเดิมครับแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ความความดันนะครับภายในนะครับก็คือฟอร์สนะครับแรงที่เกิดขึ้นนะครับเท่ากับความดันนะครับคูณกับพื้นที่ที่รับความดันนะครับ พื้นที่รับความดันนะครับก็คือ D ใหญ่นั่นคือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเฉลี่ย นะเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ยนะครับของ นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ นะครับ แล้วก็ L ใหญ่นะครับความหนาครับความยาวครับของทรงกระบอกกลวงผนังบางนะครับ ความยาวนะครับ นะครับนี่ได้สมการที่หนึ่งนะครับพื้นที่ที่รับความดันนะครับสองแรงต้านที่ทำให้เกิดความเค้นนะครับตามแนวเส้นรอบวง นะครับ แรงนะครับก็เท่ากับ นะครับแรงเท่ากับ สอง strength head นะครับสอง strength head นะครับ ความเค้นคือ strength นะครับความเค้นนะครับ strength นะฮะ สอง strength นะครับ h นะครับ คูณกับ แอล ที นะครับ แอล ที ก็คือความยาวของทรงกระบอกนะครับ คูณด้วย t นะครับ t คือความหนานะครับ ความหนานะครับ ความหนาของทรงกระบอกนะครับ ผนังบาง นะครับแล้วก็มา เอาสองสมการมาดุลกันนะครับถ้ารูปทรงกระบอกยังคงรูปเดิมได้นะครับแสดงว่าแรงที่เกิดขึ้นจะต้องเท่ากัน นะครับแรงที่เกิดขึ้นจะต้องเท่ากัน นะครับ เอาสมการที่หนึ่งมาเท่ากับจับเท่ากับสมการที่สองนะครับก็จะได้นะครับ P นะครับ ความดันที่เกิดขึ้นในภาชนะนะครับก็คือชุดนี้เลย นะครับชุดนี้อยู่ฝั่งซ้ายและชุดนี้อยู่ฝั่งขวานะครับ นะครับเรามาดูสมการกันนะครับ นะครับความดันสองที่เท่ากันนะครับก็เอาสมการมาคำนวณได้นะครับหาแรงทั้งสอง สองส่วนนะครับทั้งแรงที่เกิดจากความดันภายในนะครับ แล้วก็แรงต้านที่ทำให้เกิดความเค้นตามแนวเส้นรอบวงนะ นะครับ เอามาดูสมการกันนะครับ ก็คือเอามาหาค่า ความเค้นนะครับ ความเค้น ตามแนวเส้นรอบวงนะครับ การย้ายฝั่งนะครับ ย้ายทีละส่วนนะครับ ตามจริงเราต้องเอาตัวที่ต้องการหาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะค่อยๆแปลงหน่วยนะครับ ก็เอาตัวที่อยู่นอกตัวที่ต้องการนะครับ มันคูณอยู่นะครับ เอามาหารนะครับ มันคูณอยู่เอามาหาร นะครับ ลงมาหาร แล้วก็ ลงมาหารตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างมันที่มันคูณอยู่ก็ลงมาหารเหมือนกันนะครับ ลงมาหารฝั่งนี้ นะครับ กลับฝั่งกันนะครับ กลับฝั่งกัน นะครับ ตัวนี้ก็เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ ตัวแปรนี้ก็เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ ความเค้นนะครับ ตามแนวเส้นรอบวงนะครับ ก็เท่ากับ นะครับ P คูณ D L นะครับ หารด้วย สอง สอง ได้จากไหนมา ได้จากตรงนี้มานะครับ แล้วก็คูณ แอล ที นะ คูณ แอล ที นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ความเค้นนะครับ ตามแนวเส้นรอบวงนะครับ เท่ากับ สอง ดี หารด้วย สอง ที เพราะว่า นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆ เพราะว่านะครับ D มันมีข้างบนตัวหนึ่งนะครับ D เอ้ยไม่ใช่ D L ครับ L ข้างบนตัวหนึ่งนะครับ ล่างตัวหนึ่งนะครับ สามารถตัดกันได้นะครับ ตัด L ทิ้งนะครับ ตัด L ทิ้ง ก็จะเหลือ P D หารด้วย สอง ที นะครับ หรือจะเท่ากับนะครับ P สอง อาร์ ส่วน สอง ที นะครับ สอง อาร์ มาได้ไงครับ นะครับ D ถ้าเป็น D คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ แต่ถ้าจะแปลงเส้นผ่าศูนย์กลางให้เป็น R นะครับ ก็คือ สอง อาร์ ใช่ไหม เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ สอง เท่าของรัศมี ใช่ไหมครับ สอง เท่าของรัศมีนะครับ ก็จะได้เท่ากับเท่านี้ หรือ ถ้ามี สอง ส่วน สอง สามารถตัดกันได้นะครับ ตัดตึ๊บตึ๊บก็เหลือ P กับ R หารด้วย T นะครับ ถ้าสูตรนั้นเขาให้รัศมีมานะครับ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ นะครับ strength H นะครับ เท่ากับ strength H เท่ากับ พี อาร์ หาร T นะครับ ถ้าถ้ามีถ้ามีรัศมีมาให้นะครับ แต่ถ้ามีเส้นผ่าศูนย์กลางก็ใช้สูตรนี้นะครับ นะครับ นะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะกันเนาะ สูตรนี้ก่อน เอาความเค้นตามแนวเส้นรอบวงก่อนนะครับ คลิปผมจะยาวไป นะครับ สวัสดี